พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
แม้สร้างความดีต้องว่ากันเหรอ ต้องบังคับเหรอ สร้างความชั่วเป็นยังไงฮะ ไม่ต้องเลยไหลไปเหมือนไข่เลย บอกให้สวดพาหุงกา ยาว ยาวจ้ะ แต่เวลานั่งนินทาไปเป็นวันยาวไหม ยาวไหมแม้หลวงพ่อก็พูดส่งไปได้เวลาท่านนินทาเขามันสบายใจมาก แล้วก็ฉันเนี่ยมันอัดอั้นตันอุลานะฉันก็ไปหาเพื่อนรักเพื่อนเกลอระบายออกจากเทปไปมันสบายจริงๆแล้วฉันก็อัดเทปมาอีกอัดมาแล้วก็มานอนอย่างนี้ รุ่มอกรุ่มใจต่อไปแสดงความเสียใจ สวดธรรมกายาว คนทำความดีเป็นอย่างนี้แน่นอน
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง